ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
สวัสดีครับนักเรียนครับ มาพบกันใหม่นะครับ อาจารย์สุรสิงห์นิรัชละครับ วันนี้ครูจะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่วิถีทางโค้ง นะครับ ก่อนอื่นนั้นเมื่อ คราวที่แล้ว ครูให้โจทย์ไปทำอยู่ข้อหนึ่งยังพอจำได้ไหมครับ ปล่อยวัตถุมวล 2 กิโลกรัม จากที่สูง 5 เมตร ตกกระทบพื้นแล้วกระดอนกลับขึ้นไปสูง 3.2 เมตร ถามว่าการเปลี่ยนโมเมนตัมของวัตถุ ขณะกระทบพื้นมีค่าเท่าไหร่ นะ ในคราวที่แล้วครูก็ให้สูตรไปแล้วว่าเดลต้าโมเมนตัมนั้นเท่ากับ มวลวงเล็บ square root 2g h1 บวก square root 2g h2 คือจากการคิดเป็นระบบเวกเตอร์ แล้วได้แก้ไขให้เรียบร้อยมาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ว่ามวลเป็น 2 กิโลกรัม นะครับ G นั้นมีค่าเป็น 10 เป็นสเกลาหมดแล้ว เพราะในนี้ตัดจากเวกเตอร์มาให้เป็นสเกลาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และสูงครั้งแรกตอนตกคือ 5 เมตร บวกด้วย square root 2คูณ10 และคูณอีก 3.2 นะฮะ ในวงเล็บเราจะได้ออกมาเป็น root 100 ได้ 10 กับอีก root 64 ได้ 8 บวกกันก็เป็น 18 คูณ 2 ได้ 36 นิวตัน sec นี่คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมของคราวที่แล้วนะครับ คือเนื่องจาก รายการวิทยุนี่จะให้เวลาเราเนี่ย จำกัด แต่ละทฤษฎีแต่ละบทนั้นที่นักเรียนเรียนมาเนี่ย มันจะเป็นพื้นแบบกว้าง นะฮะท่านอาจารย์ก็ได้ให้ความรู้ครบถ้วน ทีนี้พอเข้าห้องสอบหรือสนามสอบเนี่ยบางครั้งเราจะต้องมีเทคนิค มีความคิดที่ฉีกแนวไป จึงจะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น นักเรียนจะสงสัยไหมครับ เอ๊ะทำไม นักเรียนบางคนเข้าห้องสอบทำเดี๋ยวเดียวก็เสร็จ ขนาดเรายังคิดไม่ทันเลย เหมือนเวลาครูคุมสอบเนี่ย บางวิชา 30 นาทีให้ 60 ข้อ ครูก็สงสัยนักเรียนทำยังไงถึงทำได้ทัน นะครูยังอ่านได้ไม่กี่ข้อนะนักเรียนเสร็จแล้ว งั้นครูเป็นคนอ่านหนังสือช้า มันก็เลยสู้นักเรียนไม่ได้อย่างนั้นครับ การเคลื่อนที่วิถีทางโค้งเนี่ยนะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ไม่เป็นเส้นตรง บางตำราก็บอกนี่คือการเคลื่อนที่แบบ 2 มิติ ใช้ได้หมดเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่2มิตินี้เป็นตัวรวมใหญ่ แบ่งมาเป็นการเคลื่อนที่แบบวิถีทางโค้งหรือ projectile นะครับยังแบ่งเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะฮะ circular motion แบ่งเป็นการเคลื่อนที่แบบลูกตุ้มนาฬิกา pendulum การเคลื่อนที่วัตถุติดสปริงนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า simple harmonic แล้วก็ไปซ้อนเข้าไปกับ การเคลื่อนที่แบบอนุภาค ในลักษณะของคลื่นนะครับหมายความว่า projection ของอนุภาคซึ่งดูการสั่นกลับไปกลับมาเป็น simple harmonic จะพูดกันต่อในคราวต่อไปนะครับ วันนี้พูดถึง projectile เป็นการเคลื่อนที่ วิถีทางโค้ง มีหลายคนบอกโอ้ย projectile นี่ยากมาก เพราะบางโรงเรียนนะครับไปเรียนในชั้นม.6 ตอนนี้นะครับเพิ่งเรียนตอนเทอมต้น นะฮะยากมากที่จริงไม่ยากเลย ถ้าเราจัดหลักสูตรให้ projectile ไปเรียนอยู่กับการเคลื่อนที่ไปเรียนอยู่กับกลศาสตร์ด้วยกันพื้นความรู้ตรงนั้นมีอยู่ต่อได้เลย นี่เรียนมาม.4 ม.5 ไปเรียนคลื่นเรียนไฟฟ้าพอม.6 กลับมาเรียน projectile ร้อยทั้งร้อยนักเรียนลืมหมดแล้วครับ งั้นครูที่ดีก็ทวนให้ นักเรียนก็ฟื้นได้ประมาณ 10-15% แต่ถ้าไปเรียนใกล้ๆกันครูว่าดีกว่าเยอะนะครับเอาละครับ การเคลื่อนที่แบบ projectile หัวใจหลักมีอยู่นิดเดียวที่ว่าการเคลื่อนที่ทุกๆตัวที่โจทย์ให้มานะครับ เราจะแตกความเร็ว แต่ความเร็วออกเป็นแนวราบเรียกว่าความเร็วต้นแนวราบ ux นะครับความเร็วต้นแนวราบห้อย x เอาไว้บอกแกนราบและความเร็วต้นตามแนวแกน y uy ux น่ะเป็นบวกแน่ๆเพราะว่าแนวราบเนี่ยนะครับ ไปทางเดียวแต่แนวดิ่งครับมันมีทั้งขึ้นและลง นะฮะพอแตกเสร็จมาแบบนี้แล้ว ตัวเชื่อมของทั้งสองตัวนี้คือเวลาครับ เวลาของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งของ uy ก็กลับไปใน บทแรกที่เราเรียนการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งโดยเสรีนะครับ แล้วก็หาเวลาขึ้น จำได้ไหมครับเวลาขึ้นก็คือ uy ส่วน g ขึ้นและตกก็คือ 2uy ส่วน g นี่คือเวลาของการเคลื่อนที่ และถ้าอยากจะรู้ว่าแนวแกน x เป็นอย่างไรเรามีข้อตกลงกันว่า อากาศ ไม่มีแรงต้านทาน เพราะข้อสอบนะครับ คนออกข้อสอบก็กลัวว่านักเรียนจะคิดลึกซึ้งมากก็พยายามเน้นตรงนี้มา ว่าเราไม่คิดอากาศมีแรงต้านทานนะบอกอีกด้วย นั้นไม่ต้องบอกก็ได้นะครับคือถ้าบอกแล้วคุณจะบอกว่าคิดหรือไม่คิดเราเรียนมาเราไม่คิดกันไงครับนะครับแต่ไม่เป็นไรบอกก็ดีครับจะได้มั่นใจ A ตามแนวแกน x เป็น0ไม่มี ดังนั้นเมื่อไม่มีการเคลื่อนที่แนวราบก็คือ ระยะทางหรือระยะขจัดเท่ากับความเร็วคูณเวลาเท่านั้นเอง ความเร็วก็คือ ux และเวลาก็คือ 2uy ส่วน g นะครับอันนี้ก็มาคิดโดยทั่วๆไป ครูก็เลยแบ่งลักษณะการเคลื่อนที่นะครับเพื่อให้มองเห็นภาพพจน์ได้ชัดเจนว่ามันมีอะไรบ้าง ครูก็แบ่งการเคลื่อนที่แบบ projectile เป็น4ชนิดด้วยกัน นะครับเลียนแบบมาจาก เวลาครูฟังวิทยุเนี่ย การซ้อมรบของทหารเรือนะครับ ชื่อมันเพราะเก๋ไก๋ดีครูก็หยิบมาใช้เขายืมมาใช้ นะครับ แบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าแบบยิงจากพื้นสู่พื้น หมายความว่าไงครับ ก็จากพื้นแล้วก็โด่งขึ้นไปก็ตกมาที่พื้น อยู่จุดยิงกับปลายทางอยู่บนระนาบเดียวกันอยู่บน แกน x เท่ากันไม่สูงไม่ต่ำกว่า นี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองเขาเรียกว่าแบบเครื่องบินทิ้งระเบิด ก็คือครึ่งหลังของแบบแรกนะครับ คุณใช้คำว่าครึ่งหลังแบบแรก ถ้าตามหนังสือสตวทจะเริ่มแบบนี้เป็นแบบแรกและแบบนั้นก็คือพับเพิ่มไปเต็มท่อน แล้วแต่แนวความคิดถูกทั้งคู่ นะแล้วแต่แนวความคิดครูคิดว่าตัวนั้นเป็นแม่บท และครูก็มาแตกตัวนี้ออก ก็คือเหมือนกับนักเรียนดีดวัตถุจากบนโต๊ะให้กระเด็นออกไปวัตถุก็จะวิ่งตรงไปแล้วก็ตกโค้งลงไปข้างล่าง เหมือนเครื่องบินทิ้งระเบิด เวลาเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยถ้านักเรียนดูจากภาพยนตร์จะพบว่า ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยเป็นภาพข่าวสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเสมอทุกครั้งไม่ว่าหนังเรื่องอะไรก็เอาภาพเนี่ยมาออก ก็คือเครื่องบินบินมาแล้วก็เปิดท้องเครื่องบินทิ้งระเบิดลงไป นะฮะสังเกตถ้านักเรียนสังเกตดีๆจะเห็นว่ามันเหมือนกันทุกครั้ง ถ้ามองจากบนเครื่องบินมาเนี่ยลูกระเบิดก็จะตรงกับเครื่องบินลงไปสู่พื้นข้างล่าง แต่ถามว่าเครื่องบินอยู่เฉยๆหรือเปล่าเปล่าเลยเครื่องบินพุ่งไปข้างหน้า เมื่อเครื่องบินพุ่งไปข้างหน้าลูกระเบิดก็วิ่งตามเราก็จะเห็นว่าความเร็วตามแนวราบมันเท่ากัน ใช่ไหมครับ เรามองจากข้างบนในเครื่องบินเราก็จะเห็นว่าลูกระเบิดตกลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงพื้นเบื้องล่าง ดังนั้นการทิ้งระเบิดนี้จะต้องสูงพอที่แรงระเบิดไม่สามารถทำให้เครื่องบินเสียหายได้นะครับ แบบที่3เขาเรียกว่า เอาแบบที่1กับแบบที่2มารวมกันนะเขาเรียกยิงนกตกปลาหรือ อยากจะยิงนกครับแต่ไม่แม่นพอมันก็ตกลงมาจนที่พื้นล่าง นั่นเป็นการยิงจากแบบที่2แต่ยิงโด่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วตกลงมาไม่ว่าแบบไหนนักเรียนไม่ต้องไปแคร์ นะครับและแบบสุดท้ายนะครับครูใช้คำว่าเมื่อโลกเอียง ก็คือการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียงนั่นเอง นะ ในการโยนวัตถุขึ้นตามพื้นเอียงเนี่ยเราก็จะได้ รายการตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกันทุกประการ โดยทั่วไปนะครับอาจารย์ทั้งหลายก็จะมองว่าแบบที่4นี้ยากนะนักเรียนนะเขาจะมาแตกความเร่งเป็นความเร่งตั้งฉากกับพื้นเอียงความเร่งเฉียงลง ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยไม่ผิดนะครับถูก นั่นเท่ากับว่าขณะนี้เนี่ย มันมีความหน่วงตามแนวพื้นเอียงลงมานะฮะแต่ถ้าเราลองกลับไปดูแบบที่1แล้วเราใส่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากเข้าไปข้างในมันก็คือเรื่องเดียวกัน นั้นคุณไปคิดอีกแบบหนึ่งคุณไปคิดแบบที่หนึ่งได้ทั้งนั้น ทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ตัวเชื่อมคือเวลานักเรียนจำให้ดีนะครับเวลาที่ใช้ในแนวแกน x กับเวลาที่ใช้ในแนวแกน y เหมือนกันทุกประการ นะฮะ ถ้าจะสรุปออกมาเป็นสูตรนี่คง ไม่พอกับเวลานะครับผมพูดให้ฟังคร่าวๆเท่านี้นะเรื่องนี้ค่อนข้างจะยาวมาก เราลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ เขาบอกว่า เริ่มต้นเนี่ยนะเอาโจทย์ง่ายๆก่อน เขาถามว่า ในกอครับสามารถขว้างลูกบอลไปได้ไกล100เมตร ในกอนะครับสามารถขว้างลูกบอลไปได้ไกล100เมตรโดยลูกบอลมีความเร็วต้น v0 ขณะหลุดจากมือในกอ ถ้ามีกำแพง แข็ง ในแนวดิ่งนะครับ มาขวางอยู่เบื้องหน้าในกอสมมุติในกอมีผ้าผูกตาไม่เคยเห็นนะครับว่าข้างหน้ามีอะไรอยู่ ในกอนี้ขว้างลูกบอลไปทุกครั้งเนี่ยไปได้100เมตรเสมอ ขอโทษ ขว้างไปได้100เมตรเสมอนะครับ วันหนึ่งเอาในกอมาผูกผ้าปิดตาไว้แล้วก็ให้ขว้างเหมือนเดิมต้องได้100เมตรครับแต่เผอิญเอาในกอไปยืนใกล้ๆกำแพง เพราะพอขว้างไปพับลูกบอลชนกำแพงแน่ๆ กำแพงอยู่ห่างจากในกอแค่10เมตรถามว่าลูกบอลจะไปตกห่างจากจุดที่ในกอยืนอยู่ อย่างใกล้ที่สุดเท่าใด วิธีง่ายๆนักเรียนก็วาดโปรเจกไทล์ จากพื้นสู่พื้น ทั้งหมด100เมตร แล้วก็ลากเส้นแนวดิ่งมาตัดที่10เมตรห่างจากในกอ ลากได้ไหมครับ1เมตรแล้วก็พับครับตรงนี้คือแกนพับรูปครับพับรูปให้มัน อ้อมไปข้างหลัง เพราะจะมีระยะเหลืออีก90เมตรจากกำแพง นะฮะพอพับมาลูกบอลจะไปตกห่างจากกำแพง ด้านหลังเนี่ยครับ90เมตร เพราะฉะนั้นจะห่างจากในกอเท่าไหร่ครับ ครับแค่80ครับ ไม่ต้องคิดเลขอะไรหลับตานึกภาพก็จบ นี่ก็คือข้อที่1นักเรียนนึกภาพออกไหมครับ นะลองพับรูปอย่างครู วิชาฟิสิกส์ที่บอกไว้แล้วว่าไม่ต้องเครียด พอคุยกับหลายๆคนโดยเฉพาะนักเรียนหญิงนี่จะบอกว่า หนูจำสูตรไม่ได้ ครูเองก็จำสูตรไม่ได้นะครับ ครูเขียนบ่อยๆเขียนบ่อยๆเข้าจนก็จำสูตรได้และเจอแบบฝึกหัดก็นั่งทำนั่งคิด ข้อไหนคิดไม่ออก นะครับบางข้อก็เคยทำมาแล้วบางทีก็คิดไม่ออกถ้าถามว่าคิดไม่ออกทำไงก็อย่าไปยอมแพ้เลยครับ เอาไปเดินเล่นสักเดี๋ยวแล้วกลับมาคิดใหม่ นะฮะ บางทีเดินเล่นกลับมาคิดไม่ได้เอาเปลี่ยนทำข้ออื่นก่อนแล้วเดี๋ยวก็มานั่งดูใหม่พอทำข้ออื่นอาจจะเกิดเก็ตไอเดียขึ้นมาในการที่จะทำข้อนี้ได้นะต่อมาครับ เอาข้อที่มันพอจะพูดกันทาง วิทยุได้อย่างดีหน่อยครับมาตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า นักรักบี้คนหนึ่งเตะลูกบอลขึ้นไปด้วยความเร็วต้น 20 เมตรต่อวินาทีทำมุม 60 องศากับแนวระดับ นักรักบี้เตะลูกบอลนะเตะลูกรักบี้ไปแล้วนะครับ เขาจะต้องวิ่งด้วยความเร็วอย่างน้อยที่สุดเท่าใด จึงจะรับลูกที่เขาเตะออกไปได้ นะจึงจะรับลูกที่เขาเตะออกไปได้เองได้พอดีก่อนที่จะตกถึงพื้น นักเรียนลองคิดดูนะครับ เมื่อกลางวันก็เห็นมีรายการ เล่นเกมอะไรไม่รู้ในทีวีนะครับ เขาก็ปล่อยขนมลงมา แล้วถ้าคนข้างล่างก็อ้าปากงับขนมได้ก็ได้100,000มา ครูไปครูว่าครูคงทำได้แต่ถ้าเอาจริงคงไม่ได้เหมือนกัน นะแก่ๆอย่างครูจะไปวิ่งอย่างนั้นไม่ไหวนี่ครับแบบเดียวกันนะครับ นักเรียนลองคิดดู ถ้าเธอจะรับลูกรักบี้ได้เธอต้องอยู่ที่ใต้เงาลูกรักบี้เสมอถูกไหม นะ ดูเวลาที่เขาโยนลูกบอลมาเวลาเราเล่นเบสบอลก็โยนลูกบอลมาเราตาเลยมองแต่ลูกบอลนะครับก็พยายามวิ่งตามลูกบอลไปเรื่อยๆโดยไม่ได้ดูว่าข้างล่างที่ไหน มันหลักการอันเดียวกันนักรักบี้จะรับลูกบอลได้ก็ต่อเมื่อตัวเขาเองต้องอยู่ใต้ลูกตลอดเวลา พอลูกตกลงมาก็ลงที่มือ นะเขาไม่ได้บอกว่านักรักบี้นี้ต้องวิ่งในความเร่งตรงนี้ผิดพลาดอยู่นิดนึง นะโจทย์ประเภทนี้เนี่ยเราต้องมองว่า เขาก็ต้องวิ่งในความเร็วคงที่ นะครับแต่ตอนเตะเนี่ยหยุดนิ่งนะครับเตะแล้วจึงวิ่งก็เห็นแล้วว่ามีความเร่ง อย่าคิดลึกซึ้ง ถ้าคิดลึกซึ้งหาคำตอบไม่ได้ เอ๊ะเขาจะวิ่งในความเร่งเท่าไหร่นะวิ่งไปแล้วจะลดความเร็วเท่าไหร่ เมื่อไม่บอก สมมุติว่าความเร็วคงที่เท่ากัน ดังนั้นความเร็วที่นักรักบี้วิ่งก็คือความเร็วลูกรักบี้ที่แตกลงมาบนแกน x ลูกรักบี้มีความเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีทำมุม 60 องศากับแนวระดับ เพราะฉะนั้น ux ได้เท่าไหร่ครับ แล้วแตกความเร็วลงมาบนแกน x ได้ 20 cos 60 ครับ cos 60 ได้เท่าไหร่ ไม่บอก ได้เท่าไหร่นะครับโอเคครับถูกต้อง cos 60 ได้เศษ1ส่วน2และคูณกับ20เป็น คูณกับ20ก็ได้10 เมตรต่อวินาที ถ้ากูถามนอกเรื่องนิดนึงนักเรียนครับ ความเร็ว10 เมตรต่อวินาทีนี้เยอะไหมครับ บางคนบอกไม่เยอะ ถ้าจะบอกว่านักวิ่ง ลมกดประเทศไทยเนี่ย วิ่ง100 เมตรเนี่ยสถิติคุณไม่แน่ใจนะประมาณเอานะครับเพราะว่าคุณไม่ใช่นักกีฬา
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ประมาณอยู่ที่ประมาณ
กระทรวงศึกษาธิการ
10ถึง
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
10.2 วินาที เขาเฉลี่ยแล้ววิ่งประมาณ 10 เมตรต่อวินาที
ถนนศรีอยุธยา
ถ้านักเรียนลองไปวิ่งแข่งกับนักวิ่งนะครับที่เขาวิ่ง100
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
เมตรนะครับ ครูเคยแล้วสมัยหนุ่มๆนะนักกีฬาทีมระดับทีมชาติลงมาซ้อมแถวสนาม นะไปยืนข้างๆพอป่านกหวีดพิบครูวิ่งเลยครับ10 เมตรแรกครูชนะ จากนั้นแล้วเขาก็แซงครูไปเรื่อยเลย นะฮะ ครูวิ่งไปถึง50เมตรเนี่ยเขาวิ่งถึง100เมตรแล้ว นะฮะอ้าวต่อมาครับ ข้อต่อมานะครับยิงกระสุนมวล50กรัม ด้วยความเร็วต้น100เมตรต่อวินาที ทำมุม60องศากับแนวระดับ หลังจากนั้น5วินาที กระสุนตกกระทบเป้าบนหน้าผา เป้านั้นอยู่สูงจากพื้นระดับที่ยิงเท่าใด นักเรียนนะครับ ถ้านักเรียนวาดรูปดูปัญหาอันหนึ่งนะครับข้อนี้บอกยิงกระสุนมวล50กรัม เท่าที่ผ่านมาในบทนี้ครูไม่เคยพูดถึงเรื่องมวลเลย เมื่อไรไม่พูดถึงแรงกระทำเมื่อนั้นไม่พูดถึงมวล การเคลื่อนที่ก็จะพูดถึงเรื่องความเร็วความเร่งเวลาระยะขจัดเท่านั้น งั้น50กรัมเป็นตัวที่บอกมาโดยไม่ต้องใช้ ยกเว้นถามว่าปะทะหน้าผา มีโมเมนตัมเท่าไหร่นั่นต้องคิด ข้อนี้ไม่ได้ถาม มีนักเรียนหลายหลายคนบอกทำไมไม่ใช้ตัวนี้เมื่อเขาให้มานะครับ นักเรียนลองไปดูที่บ้าน มีดทำกับข้าวมีหลายเล่ม ทำไมทำกับข้าวใช้อยู่ 2-3 เล่มนะครับ นะฮะถ้าฟัน กระดูก ตัดเนื้อชิ้นใหญ่ๆก็ใช้อิโต้ประธานโทษใช้ภาษาคุณโต้ นะครับถ้ามีดปอกผลไม้ถ้าเป็นครูทำกับข้าวครูก็ใช้อยู่2อันนี่แหละครับ นะจะมีมีดอะไรต่างๆไม่เห็นต้องใช้ให้มามีก็ดีแล้วไม่ต้องใช้นั่นนะครับ ครับถ้าเราวาดรูปดูนะครับเรายิงไปด้วยความเร็วต้น100 เมตรต่อวินาทีทำมุม60องศากับแนวระดับ สิ่งที่ต้องการหาทุกครั้งนักเรียน projectile UX ได้เท่าไหร่ครับ ได้ V0 cos 60 องศาหรือ100คูณด้วย cos 60ข้อเมื่อกี้ก็มีแล้ว cos 60 ได้เท่าไหร่ครับเศษ1/2เพราะฉะนั้น UX ได้50 เมตรต่อวินาที และ UY ล่ะครับ ถามไม่ถามนักเรียนฝึกทำไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวตอบต่อไปจะรู้ว่าทำอะไรบ้าง บอกไม่ได้นะว่าจะต้องทำอะไรเพราะเราต้องทำแบบนี้จึงจะได้ผลออกมา UY ได้เท่าไหร่ครับ UY ก็ออกมาเป็น V0 sin 60 จะได้ออกมาเป็น100คูณด้วยรูท3ส่วน2ได้50รูท3เมตรต่อวินาที ได้ทั้ง UX และ UY โจทย์บอกว่า หลังจากนั้น5วินาที5วินาทีเราก็ต้องไปดูต่อว่า5วินาทีนั้นได้ระยะทางตามแนวแกน y เท่าไหร่ ก็คือมันโค้งขึ้นไปแล้วกำลังตกย้อยลงมาแล้วชนกำแพง หรือกำลังขึ้นแล้วชนอย่างไรก็ช่างเราหา sy ระยะสูงตามแนวดิ่ง โดยที่ไปดูจากบทเรื่องการเคลื่อนที่แนวดิ่งโดยเสรีก็ตั้งสูตรว่า A S V U T 5ตัวนั้นนะครับ A ของเราคือลบ10 เมตร per sec square เป็นค่า G ระยะทางโจทย์ถามหา ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ความเร็วท้ายไม่ให้ไม่สนเพราะตอนปะทะไม่ถามเลย ความเร็วต้นตามแนวแกน y หาแล้วตามแนวแกน y ได้50 รูท 3เมตรต่อวินาที เวลาโจทย์ให้แล้วคือ5วินาที เมื่อแทนค่าตรงนี้นักเรียนเห็นทันทีว่าสูตรที่นักเรียนควรต้องใช้คือสูตรหมายเลข3 sy เท่ากับ uyt บวกเศษ1 2 at กำลัง2แล้วแทนค่าเข้าไปนะครับ ความเร็วต้น50รูท3เวลา5วินาที นะครับค่า a คือลบ10แล้วก็คูณด้วย t ยกกำลัง2ได้25เราจะได้ออกมาเป็น250รูท3และลบด้วย125เมตร นะครับ พอนักเรียนเจอตรงนี้ ก็อยากจะคิดเลขอย่าเพิ่งคิดใจเย็นๆครับ250รูท3นะครับ และลบด้วย125เราดึง125ตัวร่วมออกไปซะก่อนจึงได้2รูท3ลบ1ตรงนี้ง่ายขึ้นครับ2รูท3รูท3ได้ 1.7 โดยประมาณคูณด้วย2ก็เป็น 3.4 และคูณแล้วลบด้วย1เหลือ 2.4 ไปคูณกับ125คำตอบที่โจทย์ก็ให้เรานะครับ นะเขาจะมี 228.5 นะ308 เมตร375 เมตร433 เมตร นักเรียน ช้าๆนะ ครูเอา2คูณก่อนครับ125คูณ2ได้เท่าไหร่250แล้ว เอาจุด4คูณครับ จุด4คูณ100หนึ่งถ้วนๆก็จะได้ประมาณ40ใช่ไหมครับออกมาประมาณ290กว่าเพราะฉะนั้นตัวแรก222ไม่ได้ ตัวที่2 308นี่ใกล้เคียงมากแล้ว ตัวที่3 375ไปไกลเลยหน้าตอบตัวที่2นะครับ หน้าตอบตัวที่2เห็นไหมครับไม่ต้องคิดเลขจริงๆจังเราก็สามารถทำได้ตลอดเวลา นะครับ มาดูต่อนะครับอีกสักข้อ2ข้อ นะยังพอมีเวลาอยู่ โจทย์บอกว่าชายคนหนึ่งโยนลูกบอลจากยอดพื้นเอียง นะที่มีความเร็ว ด้วยความเร็ว20เมตรต่อวินาที เอียงทำมุม30องศากับแนวระดับ ถ้าพื้นเอียงเอียงลง30องศาจากแนวระดับเช่นกัน จะใช้เวลาเท่าใด ลูกบอลจึงจะตกกระทบพื้น เอียง นับตั้งแต่เริ่มโยน ทีนี้นักเรียนก็มองภาพวาดรูปดูนะครับเราจะอยู่บนสามเหลี่ยมยอดพื้นเอียงนะครับ พื้นเอียงเอียงทำมุม30องศากับแนวราบเราอยู่ที่ปลายบนนะครับแล้วเราก็โยนลูกบอลขึ้นไปทำมุม30องศากับแนวระดับณยอดพื้นเอียง ด้วยความเร็ว20เมตรต่อวินาที สมมติว่าวัตถุนี้โค้งตกมาที่ปลายพื้นล่างพอดี เพราะก็ไม่ได้บอกว่ามันสูงเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ถ้ามันถึงที่ตรงนั้นแล้วก็ตัดตรงนั้นเป็นสามเหลี่ยม สมมติลงมาถึงพื้นล่างทันที เราก็จะได้ระยะขจัดคือ sy นับลงเป็นลบ แล้ว sx เนี่ยเป็นบวก ถึงแม้ว่าจะวิ่งไปซ้ายหรือขวาเนี่ย sx ก็ตามปกตินะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยการเคลื่อนที่ วิถีทางโค้งนะครับ ครูบอกแล้วว่าสิ่งที่จะต้องหาคือ 1 ux ได้เท่าไหร่ความเร็วต้นตามแนวแกน x 2 uy ได้เท่าไหร่ แล้ว 3 เอาเวลามาเป็นตัวเชื่อม นะครับเรามาลองดูนะครับครูแตกความเร็ว 20 เมตรต่อวินาทีลงบนแกน x เพราะว่า วัตถุเอียง 30 องศากับแนวระดับดังนั้น ux ก็คือ v0 ความเร็วตั้งต้นคูณด้วย cos 30 จะได้ 20 คูณด้วย cos 30 ได้เท่าไหร่ ครับรูท3ส่วน2ก็จะได้ 10 รูท3เมตรต่อวินาที ถ้าต่อมา uy ได้เท่าไหร่ครับความเร็วตามแนวแกน y ก็จะเป็น v0 sin 30 v0 ความเร็วต้นได้ 20 เมตรต่อวินาทีคูณด้วย sin 30 ครับเศษ1คูณ2ครับแล้วเราก็จะได้ว่าความเร็วตามแนวแกน y จะได้ 10 เมตรต่อวินาที เห็นไหมครับ จากนั้นมาพิจารณาทีละตัวครูหาระยะขจัดตามแนวราบหรือแกน x sx จึงเท่ากับ ux คูณกับเวลาโดยที่ ไม่มีความเร่ง ครับ ux ได้ 10 รูท 3 เวลาไม่ทราบเพราะฉะนั้น sx ก็คือ 10 รูท 3 คูณกับเวลา t เก็บเอาไว้ก่อน จากการคำนวณ sy ก็คือ uyt บวกเศษ1 2 at กำลัง2แทนค่า uy เป็น 10 เวลาติดไว้ แล้ว a คือลบ10คูณกับเศษ1 2ก็เหลือลบ5ก็เป็นลบ 5t กำลัง2ดังนั้น sy คือ10ลบ 10t ลบ 5t กำลัง2เมื่อเราดึงตัวร่วม 5t ออกมาในวงเล็บจะเหลือ2ลบ t นี่คือค่า sy เพราะฉะนั้นถ้ามองจากตรงนี้นะครับ เรารู้ได้ทันทีว่า t ต้องมากกว่า2แน่ๆ ทำไมครับในเมื่อในรูปของเรานะ sy มีทิศลง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในวงเล็บเนี่ยถ้ามัน t มันน้อยกว่า2ก็ใช้ไม่ได้ละมันจะเป็นบวกทันทีนะ t ต้องมากกว่า2ถ้ามีช้อยคำตอบให้เราเลือกเราก็ต้องเลือกตัวที่มากกว่า2เป็น2ได้ไหม ไม่ได้คำตอบที่ให้มาเป็น 2.0 วินาที 2.6 วินาที 3.5 วินาที 4.0 วินาทีณตรงนี้ข้อ1ทิ้งได้เลยใช้ไม่ได้ ข้ออื่นๆอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ได้แล้วแต่กรณี ดังนั้นครูมานั่งดูในรูปสามเหลี่ยมคือ ฐานนี่ครับ tan 30 คือ ขนาดของ sy หารด้วยขนาดของ sx แต่ sy มันเป็นลบเพราะเรานับลง ดังนั้นครูก็เลยใส่ลบเข้าไปให้อีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็น sy ก็จะกลายเป็นลบ 5t นะครับวงเล็บ2ลบ t ที่ใส่ลบก็เพราะว่าต้องการเคลียร์เรื่องเครื่องหมายมิฉะนั้นออกมาเวลาจะติดลบหรือจะงง นะเหตุผลที่ใส่เครื่องหมายลบตรงนี้เพราะว่าเรานับลง ส่วน sx ก็คือ sx ได้10รูท 3t ก็มาแทนค่า เราก็จะตัดค่า t ทิ้งไปตัวหนึ่ง ทำไมถึงตัดค่าตัวแปรได้ก็เพราะว่าเขาไม่ใช่ศูนย์ ตัวแปรตรงนี้ไม่ใช่ศูนย์เวลาเนี่ยไม่เป็นศูนย์ก็โอเคตัดได้ นะฮะเราก็ตัดทอนแทน30มีค่าเท่าไหร่ครับ1ส่วนรูท3เห็นไหมครับจากในสมการเราได้แทน30คือเศษ1ส่วนรูท3เท่ากับ sy ส่วน sx นะเป็นขนาด sy เราก็ใส่ลบเข้าไปจากตรงนี้เราคำนวณหาออกมาแล้วเราจะได้ออกมาว่า t ลบ2จะเท่ากับ2หรือ t เท่ากับ4วินาที นะครับ t เท่ากับ4วินาที นั่นก็จะไปตอบที่ข้อ4นะ เราพอมีเวลาเหลืออีกสักนิดหนึ่งนะครับ นะคือมองดูแต่ละตัวแล้วมันค่อนข้างจะยาวทั้งนั้นแหละครับนะฮะครูก็จะทวนให้นิดหนึ่งนะครับสำหรับการเคลื่อนที่ projectile เรามีสิทธิ์เอาไปผสมกับตัวอื่นได้หลายๆอย่างนะฮะ อย่างข้อสอบแข่งขันเนี่ยมีอยู่ปีหนึ่งออกมา ดูเหมือนเป็น projectile เขาบอกยืนอยู่บน จานหมุนนะครับ ยืนอยู่บนจานหมุน แล้วก็อยู่ที่ขอบจานหมุน หรือเราพูดถึงว่าแผ่นดิสที่นักเรียนใช้อยู่นะครับหรือว่าแผ่นซีดีที่ฟังเพลงนะครับถ้าสมมติเราเปิดฝามานะแล้วเป็นซีดียักษ์แล้วเราไปยืนอยู่ที่ขอบมุม ขณะที่กำลังซีดีกำลังหมุนอยู่เนี่ยเราก็ขว้างลูกบอลให้เข้ามาสู่แกนกลาง ในลักษณะนี้ขณะที่จานกำลังหมุนอยู่นะนักเรียนอยู่ที่ขอบจานและนักเรียนขว้างลูกบอลเข้ามาหาแกนกลาง พอบอกครูได้ไหมครับลูกบอลจะมีวิถีทางไปทางด้านไหน ตรงเข้ามาแกนกลางอย่างที่เราตั้งใจขว้าง หรือว่าจะเฉไปทางด้านหน้าที่จานหมุนไปหรือจะเฉมาด้านหลังที่จานหมุนมาแล้ว นะสมมติเรามองจาก top view ในจานจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเรามองจากข้างบนนะทวนเข็มนาฬิกาคนนั้นขว้างเข้าสู่แกนกลาง เราจะเห็นว่า ลูกบอลเนี่ยตรงเข้ามาหรือเฉไปข้างหน้าหรือเฉมาข้างหลัง เห็นไหมนักเรียนนึกภาพไปดี ไม่ว่าคำตอบนักเรียนเป็นอะไรครูไม่เฉลย แต่จะให้เธอเฉลยเองครับ เธอลองคิดดูว่าถ้าเธออยู่ในรถ เธอขว้างของเข้าหากันเนี่ยมันจะเฉไหม ขณะนี้เราอยู่บนโลกโลกก็หมุนอยู่ เราโยนลูกบอลเล่นกับเพื่อนเฉไหม ไม่เฉ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เพราะเห็นว่าคนยืนอยู่บนจานหมุน ลูกบอลที่ถือก็อยู่ในจานหมุนทั้งหมดอยู่บนระดับโทษทีอยู่บนระบบอันเดียวกัน เมื่ออยู่บนระบบอันเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนอยู่บนพื้นก็คือขว้างตรงๆ ก็จะพุ่งตรงมาอยู่ตรงนี้เป็น projectile ธรรมดา ไม่ต้องใช้เรื่องการเคลื่อนที่แบบหมุน เห็นไหมครับ นะสุดท้ายก่อนจะนั่นนะครับ projectile หา 3 ตัวคือ 1 ux 2 uy 3 หาเวลาเป็นตัวเชื่อม แล้วก็แก้ได้หมด ถ้าจะทำสูตรก็ทำได้มีสูตรเยอะแยะนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อขอมาที่ทางสถานีวิทยุนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net